วันนี้พวกผมจะมานำเสนอข้อที่ แปดสิบสี่ นะครับ พิจารณารูปแบบคำพจน์ต่อไปนี้นะครับ ก็เราจะมาเริ่มทำข้อหนึ่งเลยนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยเป็น โจทย์ข้อหนึ่งนะครับจะเป็น P และ Q เชื่อมด้วยถ้าแล้วนะครับ ก็ข้อสามจะเป็น Q และ P นะครับ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว เราจะสมมติให้มันเป็นเท็จนะครับ สมมติมันสมมติมันเป็นเท็จแสดงว่าหน้าต้องจริงหลังต้องเท็จ นี่นะครับ หน้าต้องจริง ข้อหนึ่งเนี่ย ถ้าถ้าจะต้องจริงเชื่อมด้วยและ P กับ Q ต้องเป็นจริงเท่านั้นนะครับ แล้วก็แทนแทน P กับ Q ลงไปในตัวที่สองนะครับ ก็ข้อนี้นะครับเป็นจริงนะครับ ก็ จะขัดกับเท็จนะครับ เพราะว่าคำตอบเราได้จริงขัดเท่ากับสัจจนิรันดร์นะครับ ครับผมข้อหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ
ข้อสองนะครับ เราทำโจทย์ข้อหนึ่งเป็นสัจจะนิรันดร์แล้ว ในสี่ช้อยไม่มีหนึ่งกับสองก็เลยตัดออกครับ
เราจะมาทำข้อสามนะครับ ข้อสามก็จะ P ถ้าแล้ว Q เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ P หรือ Q นะครับ เราจะใช้วิธีการสมมูลนะครับ เราจะฟิกด้านขวานะครับผมเราจะทำแค่ก้อนซ้ายนะครับผมก้อนซ้ายเราก็จะทำแล้วเราจะใช้กฎการมีเงื่อนไขนะครับผมก็จะได้นิเสธ P หรือถ้าแล้วหรือต่อไปครับหรือ Q ข้อนี้นะครับคำตอบนี้นะครับไม่สมมูลกันไม่เป็นสัจจานิรันดร์ครับ ประมาณนี้ครับ
ต่อไปนะครับข้อสี่โจทย์ก็จะมีอย่างนี้ข้อสี่คือ P ถ้าแล้ว Q เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ นิเศษ P หรือ Q นะครับซึ่งข้อนี้เราจะใช้กฎการ มีเงื่อนไขนะครับกฎการ มี เงื่อน เงื่อนไขนะครับซึ่งหากเราใช้กฎการมีเงื่อนไขในข้อนี้เราจะได้คำตอบเป็น นิเศษ P หรือ Q นะครับซึ่งคำตอบนี้เราได้ยืนยันได้แล้วว่ามันสมบูรณ์กันแล้วหากสมบูรณ์กันก็จะเป็นสัจจะนิรันดร์ครับ
ก็ คำตอบสัจจะนิรันดร์ก็จะมีข้อหนึ่งกับข้อสี่นะครับแสดงว่าข้อนี้จะตอบเป็นข้อที่สองนะครับ ก็ผมเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ก็วันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะ โอเค
ตามไม่ไม่ได้โตผมพูดเลยผมต้องน้อยผู้เฉย
แล้วก็เป็นยัง
ได้ได้ได้
เอาเอาปาก
ไปไปทัศนศึกษาแบบไม่ต้องค่าแรง
เอาเลยไม่